Big Destination ร่วมกับ Image Holiday จะขอพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวสุดประทับใจจากเกาหลีใต้ครับ
คุณผู้ชมฮะทางใต้ของเกาะนี่มีน้ำตกติดกันอยู่สามน้ำตกน้ำตกที่นี่ชื่ออะไรนะ
โอ้ จองบัง
ตรงนี้คือลานหินสวยงามเลยเดี๋ยวเราจะเดินไปดู
เอาไว้ แล้วบอกชายหาดสวยพะโถ
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เกาะสวรรค์ เชจู ประเทศเกาหลีใต้ เกาะเชจู แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเกาหลีใต้ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หนึ่งพัน ปี เป็นเกาะที่มีพื้นที่กว้างขวางประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก ตารางกิโลเมตร และมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ เจ็ดแสน คน เป็นเกาะที่มีความสำคัญด้านการท่องเที่ยว และได้รับการจดทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกในช่วงปี สองพันเจ็ด อีกด้วย จนทำให้ที่นี่มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจและเดินทางเข้ามามากกว่าปีละประมาณ สิบห้า ล้านคน ซึ่งคิดเป็นรายได้ประมาณ หกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมฮะทางใต้ของเกาะนี่มีน้ำตกติดกันอยู่สามน้ำตกนี่คือหนึ่งในสามน้ำตกที่ผมว่าน้ำตกที่นี่ชื่ออะไรนะ
โอ้ จองบัง
เป็นหนึ่งในสามน้ำตกที่อยู่ในแถบใต้ของเกาะนะฮะ
เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ท่องเที่ยวของเกาะนี้ต้องมาดู
ต้องมาดูเนื่องจากว่าเขาบอกว่าที่เกิดน้ำตกเพราะว่าหินภูเขาไฟของเชจูเนี่ยมีหลากหลายชนิดมากแต่ทางตอนใต้เป็นชนิดเดียวเลยที่ยอมให้น้ำผ่านทำให้
นี่ ย้อยน้ำผ่านมาเลยเป็นน้ำตก
อ๋อ
คือว่าหินภูเขาไฟมันจะฟูฟูเหมือนกับฟองน้ำที่มาขัดตัว
ครับ
หินหินฟองน้ำอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นฟองน้ำอันนี้เป็นหินชนิดเดียวที่มันแบบผิวลื่น
ครับอ่า อมน้ำไว้
ผิวลื่น
ลื่น
พอน้ำมาก็ผ่านได้เลยตกลงมา
ผ่าน อ๋อ
ไม่งั้นเราก็จะเห็นแบบเป็นซึมๆไหลๆอย่างเงี้ยมันจะไม่พุ่งออก่มา
ใช นี
อันนี้เป็นหินประเภทที่มันลื่น
่ ลื่นฟู่ลงมา
เออเป็นหินภูเขาไฟที่ลื่นแล้วไม่เก็บน้ำ
ครับน้ำตกจังบองหนึ่งในสามน้ำตกทางตอนใต้คุณผู้ชมอย่าลืมมาดูน้ำตกตกลงทะเลเราไปดูใกล้ๆกันหน่อยไหม
เอางั้นเลยเหรอ
นิดนึงนะ
เปียกหน้า มันมีละอองนะ
ไปเอาถ้าเดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆคุณผู้ชม
เอาไปดูพอให้เห็นสายรุ้งมาฝากท่านผู้ชม
เชิญฮะคุณผู้ชมฮะ
สำหรับน้ำตกจองบังนั้นกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตได้เพราะความพิเศษของมันนั่นเองครับ เพราะน้ำตกแห่งนี้เป็นน้ำตกเพียงหนึ่งเดียวในทวีปเอเชียที่มีธารน้ำตกเชื่อมติดกับทะเลนั่นเอง สำหรับน้ำตกแห่งนี้มีความสูงประมาณ ยี่สิบสาม เมตร และมีความกว้างราวๆ สิบ เมตร เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาที่เกาะเชจูครับ
ที่ดูไบชัดๆคุณผู้ชม
นะตัวเสาเหมือนไม่ใช่อาคารไม่ใช่ตัวตึกที่ดูไบ
เป๊ะเลย
ที่เราไปดูเขาจุดพลุไม่ใช่
ใช่ไหมฮะ
เออไม่ใช่เหมือนกันก็อยู่ในมหาสมุทรเหมือนกันที่ดูไบเขาก็สวยๆเป็นตัวตึก เป็นตัวตึกคล้ายๆเสากระโดงของเรือใบ
อ่าจริงๆก็คือสะพานนี้เป็นสะพานแขวนให้คนเดินข้ามนะฮะชื่อสะพานแซยอนเกียวนี่ความยาวประมาณ
อืม
หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรเลยทีเดียวความน่ารักก็คือเสากระโดงเรือ
อืม
เรือใบนี้เป็นเรือท้องถิ่นของที่นี่นะฮะเรือหาปลาที่นี่เนี่ยคือคือแรงบันดาลใจที่เขาสร้างขึ้นมาเลยประมาณนั้นเห็นไหมนี่เป็นการเดินข้ามไปเที่ยวเกาะคุณผู้ชม
ก็คือเชื่อมไปหาปอดทะเลแต่ว่าอีกความหมายเขาบอกว่าเป็นการเชื่อมสู่
ใช่ ระหว่าง
เอ่อสู่มิตรภาพใหม่คนนั่นด้วย
นี่ที่หยุดคุยนานนี่แสดงว่าจริงๆแล้วเหนื่อยคุณผู้ชมไม่ได้อะไรเหนื่อยตกลงเหนื่อยไหม
อะไรเดินแค่เนี้ย
เหนื่อยไหมเดินไหว
วิ่งดีกว่าไหม
เดินไหวไหม
วิ่งกันดีกว่าไหม
ไปเลยดีกว่า
อืม
สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปของเราก็คือชายหาดที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากมายอย่างหาดฮยอบแจนั่นเองเราไปดูกันดีกว่าว่าชายหาดแห่งนี้จะสวยขนาดไหนและมีอะไรที่น่าสนใจรอเราอยู่บ้างครับ
นี่พามาเที่ยวหาดและ
ใช่ ไหนบอกว่าหาดทรายสวยไงนี่มันหินชัดๆนะบ้านผมเรียกหินชัดๆและดำๆด้วยหินภูเขาไฟใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ครับหินภูเขาไฟ
แล้วเนี่ยนี่มนุษย์มาสร้างเลยเนี่ยก่อกันเป็นเจดีย์เจดีย์เจดีย์ดูสิ
แล้วเนี่ยมาก่อกันข้างหลังคุณผู้ชมดูเต็มเลยเห็นไหมคนที่นี่มาก่อข้างหลังเต็มไปหมดแล้วถ่ายรูปบ้างก่อเขาบอกว่าการเอาหินเรียงแบบนี้เป็นสิริมงคลฮะและนี่คือหินภูเขาไฟที่ปะทุครั้งสุดท้ายอยู่ที่นี่เลย
เมื่อเท่าไหร่นะ
เมื่อพันสี่ร้อยกว่าปีที่แล้ว
โอ้ยนานแล้วไม่เป็นไร
ฮะนานไปแล้วตรงนี้คือลานหินสวยงามเลยเดี๋ยวเราจะเดินไปดู
เอาไว้ นายบอกชายหาดสวยพะโถ
ชายหาดใช่ไหมเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก็จะเจอเดินไปหน่อยนู้น
มันหินชัดๆเลย เอางั้นไปดูชายหาดพาท่านผู้ชมไปดู
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูฝั่งนู้นนิดนึงฮะนี่
นั่นคือเกาะอะไร
นี่คือเกาะตกปลาภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าพียังโด
อ่า
นี่ พียังโดออกเสียงประมาณนี้นะฮะอาจจะเพี้ยนก็ได้พียังโดไอพียังเนี่ยไอคำแรกเนี่ยแปลว่าตกปลาโดแปลว่าเกาะ
อืม
รวมกันว่าเกาะตกปลานะฮะตรงไหนที่เป็นแหล่งตกปลาตรงนั้นเป็นแหล่งน้ำใสน้ำสะอาดคุณผู้ชมเราไปดูว่าทางนู้นมีหาดจริงๆอย่างที่ผมบอกไหมแล้วก็ความสวยงามของหาดนี้เป็นยังไงบ้างไปดีกว่าคุณผู้ชมไปดูที่หาดฮอปแจเป็นยังไงเชิญฮะ
เกาะที่มาตกปลา อืม
หาดยอบแจเป็นหาดที่มีความยาวประมาณ เก้า กิโลเมตร ที่ประดับประดาไปด้วยหินลาวาสีดำสนิท ตัดกับหาดทรายสีขาวที่เกิดขึ้นจากทราย ผสมจากเปลือกหอยที่ถูกบดจนละเอียด และยังล้อมรอบไปด้วยป่าที่กระจายตัวอยู่รอบๆ ซึ่งจะมีใบเขียวตลอดทั้งปี ก็ทำให้เกิดความสวยงาม และกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตไปในที่สุด เป็นอีกหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดครับ
โอ้โหเป็นไงล่ะ
เออเป็นยังไง
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อ่าฮะ
โอ้โหคุณผู้ชม ดูดูคนที่ต้องชมคือเรื่องแรกคือความสะอาดกับการเป็นระเบียบเรียบร้อย
ถูก ถูก
การจัดที่จอดรถนะฮะแล้วก็การ
ถูก
จัดที่นั่งนะฮะแล้วก็เรื่องของคนที่มาเล่นน้ำการใช้ห้องน้ำการทุกอย่างนี้เขาเป็นระเบียบเรียบร้อยหมดอย่างที่บอกฮะรวมไปถึงเรื่องของการใช้เล่นพวกเครื่องเล่นที่มันผาดโผนเนี่ยเข้ามาข้างในนี่ไม่ได้เลยเขาเป็นโซนเรียบร้อยเลยนี่ความน่ารัก
ถูก มีผ้าใบ
เขาบอกว่าอย่ามัวแต่พูดอยากเล่นต้องเล่นเลย
ไม่เหลือเวลาอีกนิดเดียวหกโมงเขาปิด
อือหือ
หกโมงเขาไม่ให้เล่นน้ำแล้ว
อ๋อนึกว่าเขาเรียกอย่ามัวแต่พูดต้องรีบเล่นน้ำแล้ว
หกโมงเย็น
อ่าฮะ
เขาจะเป่านกหวีดปี๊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 ดเลิกขึ้นหมด
เลิกขึ้นหมดเลย ไปเราไปเดินเที่ยวกันดีกว่า
ไปไหนอ่ะ
ไปทางนู้น
ไปผมอยากขี่หงส์อ่ะ
ที่ผมเดี๋ยวผมไปเช่าให้ทางนู้น
หงส์ชมพูเลยเอาตัวนี้จะเอาตัวนี้มันลงหาดง่ายอ่ะ
โอ้ตัวนี้เข้ามาเองเดี๋ยวตรงนี้ก็มีสีแดงปะ
มันมันเป็นหินน่ะจะไปหาด
ทางนี้ก็มีสีแดง
เออมันก็ใกล้น้ำได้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 
ไปทางนี้ดีกว่า